สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 7 มีนาคม 2565 ชื่อเรื่องว่าลูกผู้ชายชื่อปูติน เรื่องแตงโมต้องลุ้นอีกยาวแต่เรื่องรัสเซียยูเครนคงไม่ยาวลองนาโต้ปฏิเสธการประกาศเขต No Fly Zone เหนือยูเครนตามที่เซเลนสกี้ร้องขอแล้วก็นั่นเท่ากับว่ามันจบแล้วนายเพราะนาโต้ขอบายรายการนี้ส่วนสหรัฐอินซีเจ้าเล่ห์เล่นไพ่ใต้โต๊ะตามสไตล์ปากไม่แต่ใช้กองพันนีโอนาซีเล่นเกมสงครามตัวแทนนีโอนาซีคือใครผมก็ไม่รู้แต่อ่าน World Update เขาบอกอย่างนี้กองพันนีโอนาซีชุดปฏิบัติการพิเศษอาชอฟเป็นหน่วยหัวรุนแรงเป็น ฝ่ายขวา NGO พิทักษ์ดินแดนยูเครนที่มีที่ตั้งสำนักงานใหญ่ถิ่นอิทธิพลอยู่ในเมืองมาริอูโปชายฝั่งทะเลอาชอฟก่อตั้งและสนับสนุนอาวุธและทุนโดยกองทัพสหรัฐในปี 2014 ทำหน้าที่ต่อสู้กับกองกำลังสาธารณรัฐโดเนตสและลูฮานในภูมิภาคดอนบาสที่ส่วนใหญ่ประชาชนกว่า 93% เป็นคนเชื้อสายรัสเซียสมาชิกของหน่วย NGO หัวรุนแรงติดอาวุธนี้มาจากหลากหลาย 22 ประเทศมีกำลังพลหลายพันคนช่วงแรกๆกองพันนีโอนาซีทำหน้าที่เป็นกองร้อยตำรวจพิเศษของกระทรวงมหาดไทยยูเครนต่อมาสหรัฐผลักดันให้สมาชิกหน่วยเป็นทหารรับจ้างของกองกำลังพิทักษ์ดินแดนยูเครน โดย NGO นี้อู้ฟู่ค่าจ้างรบแพงเพราะใช้ได้เงินนายทุนหนาสร้างผลงานครั้งแรกในการยึดเมืองมาริอูโปจากสาธารณรัฐโดเนตและลูฮาน ตั้งแต่นั้นมาชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นถูกทรมานและก่ออาชญากรรมสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนเสียชีวิตไปแล้วกว่า 14,000 ราย แต่รัฐบาลยูเครนก็น้ำท่วมปากทำอะไรไม่ได้เพราะลูกพี่กองพันนี้คือสหรัฐจึงไม่มีการห้ามปรามหรือชาติตะวันตกแบนอะไรทั้งสิ้นกองพัน NGO ของสหรัฐนี้ใช้สัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้ Wolf Angel ที่เคยใช้ในกองพันยานเกราะ Dutch Rich SS ที่ 20 ที่ 2 ของนาซีเยอรมัน เมื่อมีลูกพี่เป็นขาใหญ่จึงไม่สนคำสั่งรัฐบาลกองทัพหรือใครทั้งนั้นรัฐบาลยูเครนก็ทำอะไรไม่ได้พวกนี้ยิ่งฮึกเหิมได้ใจและได้ก่อตั้งพรรคการเมืองชื่อว่า National Corps เมื่อกองทัพรัสเซียบุกยูเครนเมืองมาริโอโปลแห่งนี้จึงเป็นเป้าถูกถล่มฐานที่มั่นของกองพันอาชอฟหรือว่า ในส่วนของที่เรียกกันว่านีโอนาซีนั่นเอง จนถูกยึดอาวุธสหรัฐอังกฤษพร้อมเงินดอลลาร์ที่ซ่อนในบังเกอร์ไปได้เป็นจำนวนมากและผมก็เคยอ่านเพจอาจารย์ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์ท่านก็เขียนบอกไว้ว่าก่อการร้ายนีโอนาซีเป็นหุ่นเชิดของอเมริกาที่ CIA จัดตั้งขึ้นโดยใช้กองทุนเน็ตและก็ยูเซ วันนี้คุยเท่านี้เมื่อวานดูคลิปประธานาธิบดีปูตินตอบนักข่าวอังกฤษจากสกายนิวที่แชร์ว่อนมีซับภาษาไทยเลยแกะมาให้อ่านกันเพราะมันดีนักข่าวถามขอบคุณที่ท่านรับคำถามฉันนะคำถามจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะท่านพูดเสมอถึงการการันตีความปลอดภัยและตอนนี้เราก็ได้เห็นข้อเรียกร้องของท่านแล้วท่านยังพูดอีกด้วยว่าท่านไม่มีเจตนาในการรุกรานยูเครนถ้าอย่างนั้นท่านสามารถการันตีได้ไหมว่าท่านจะไม่รุกรานประเทศยูเครนหรือประเทศอื่นๆหรือว่าการการันตีนั้นจะขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการเจรจา คำถามอีกข้อก็คืออะไรคือสิ่งที่ท่านคิดว่าทางฝั่งตะวันตก US หรือว่า UE นั้นไม่เข้าใจในประเทศรัสเซียหรือเจตจำนงของท่านขอบคุณค่ะ ประธานาธิบดีปูตินตอบเรื่องการันตีนั้นแน่นอนมันขึ้นอยู่กับการเจรจาแต่การกระทำของเราจะไม่ขึ้นอยู่กับการเจรจาการกระทำของเราจะขึ้นอยู่กับการมอบความปลอดภัยให้แก่รัสเซียทั้งในปัจจุบันและอนาคตในเรื่องความปลอดภัยทางเราก็แจ้งให้เห็นชัดเจนนะว่าการขยายอาณาเขตของนาโต้มาทางทิศตะวันออกเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ผมถามหน่อยเรื่องนี้มันเข้าใจยากตรงไหนพวกเราเอาจรวดไปวางใกล้ชายแดนของประเทศอเมริกาหรือเปล่าก็ไม่นะมีแต่อเมริกาที่มาหาเราถึงบ้านพร้อมจรวดและตอนนี้จรวดก็มาถึงหน้าบ้านของเราแล้วคำร้องขอจากเรามันมาก ขนาดนั้นเลยหรืออย่าเอาระบบยิงจรวดมาวางไว้หน้าบ้านเราคำขอของเรามันแปลกตรงไหนคนอเมริกันจะรู้สึกยังไงถ้าเราเอาจรวดไปวางไว้ในประเทศแคนาดาใกล้ๆชายแดนคุณหรือเอาจรวดไปไว้ในประเทศเม็กซิโก แล้วก็ไม่ใช่ว่าประเทศอเมริกาประเทศเม็กซิโกจะไม่เคยมีปัญหาเรื่องอาณาเขตกันนะแคลิฟอร์เนียสมัยก่อนเป็นอาณาเขตของใครแล้วรัฐเท็กซัสล่ะพวกคุณลืมกันไปหมดแล้วหรือ แน่นอนล่ะตอนนี้เรื่องพวกนี้มันสงบลงทุกคนลืมกันไปหมดละแต่เรื่องไครเมียยังจำกันได้ดีเยี่ยมจริงๆแล้วทุกคนก็ทำลืมไปว่าประเทศยูเครนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรใครเป็นคนสร้างประเทศนี้ขึ้นมา ก็วลาดิเมียร์เลนินไงตอนที่เขาสร้างสหภาพโซเวียตปี 1922 สนธิสัญญาสหภาพ ปี 1924 เขียนรัฐธรรมนูญ ถึงแม้รัฐธรรมนูญจะถูกเขียนขึ้นมาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นก็ยังคงสืบทอดในหลักการของเขาอยู่ เอาละผมขอขอบคุณประวัติศาสตร์นะแต่ตอนนี้ประเด็นสำคัญคือเรื่องความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเส้นทางการเจรจามันไม่สำคัญต่อพวกเราหรอกผลลัพธ์ต่างหากที่สำคัญต่อพวกเราอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วคุณอาจจะพอทราบแล้วก็ได้เราจะไม่ขยายไปอีกแม้แต่นิ้วเดียวนี่คือคำพูดของพวกคุณในช่วงปียุค 90 แล้วเป็นไงพวกเขาเหล่านั้นหลอกเราซึ่งหน้าเลย5รอบนะที่นาโต้มีการขยายอาณาเขตและตอนนี้โรมาเนียและโปแลนด์ก็กำลังเริ่มติดต่อเรื่องระบบยิงจรวดทุกอย่างมันก็มีแค่นี้เองพวกคุณต้องเข้าใจนะว่าสุดท้ายแล้วพวกเราไม่ได้ไปข่มขู่ใครเลยพวกเราเดินไปหาคุณเหรอเราไปชายแดนของอเมริกาเหรอหรือเราไปชายแดนของสหราชอาณาจักรเหรอเราได้ไปที่ไหนบ้างหรือเปล่ามีแต่พวกคุณที่มาหาเราแล้วตอนนี้มาพูดว่าไม่ยูเครนจะเข้าร่วมนาโต้ซึ่งมันก็หมายความว่าจะมีระบบยิงจรวดไปถูกติดตั้งในยูเครนหรือไม่ก็ฐานทัพทหารรวมไปถึงอาวุธจู่โจมต่างๆเรื่องเหล่านี้แหละที่เราพูดถึงแล้วเมื่อกี้คุณมาขอการันตี จากผมใช่ไหมพวกคุณต่างหากที่ต้องการให้การการันตีกับเราซึ่งเราต้องการมันเดี๋ยวนี้ตอนนี้แล้วก็ไม่ใช่ทำเป็นคำพูดหรือเจรจากันอีกเป็น10 ปีคือมามุกเดิมได้แต่พูดถึงความปลอดภัยของทุกๆฝ่ายแต่สุดท้ายพวกคุณก็ทำตามสิ่งที่วางแผนกันไว้อยู่ดีซึ่งเรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้เองคำถามข้อที่2คืออะไรนะครับรบกวนถามซ้ำอีกทีนักข่าวก็ถามอะไรคือสิ่งที่ท่านคิดว่าทางฝั่งตะวันตกนั้น ถึงไม่เข้าใจอ๋อคุณรู้ไหมไม่ว่าพวกเขาจะเข้าใจพวกเขาจะไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดไปมันก็เข้าใจง่ายนะแต่ทำไมพวกคุณยังไม่เข้าใจกันอีกหรือพวกคุณพูดว่าเราจะไม่ขยายอาณาเขตแต่สุดท้ายก็ขยายพวกเขาพูดว่าจะมีการการันตีที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกๆคนฝ่ายภายใต้กฎหมายสากลต่างๆแต่ความปลอดภัยที่เท่าเทียมที่ว่าก็ไม่ได้เกิดขึ้นมองย้อนกลับไปเมื่อปี 1918 นายทหารคนสนิทของ วูดรอว์วิลสันประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็บอกว่ามองย้อนกลับไปเมื่อปี 1918 นายทหารคนสนิทของวิลสันประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าโลกทั้งใบมันจะสงบขึ้นถ้ารัสเซียที่ใหญ่มหึมาถูกแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ส่วนแรกรัฐไซบีเรียและก็อีก 4 ส่วนในทวีปยุโรปแล้วปี 1991 พวกเราก็แตกออกเป็น 12 ส่วนถูกไหมครับแต่สหายทางตะวันตกดูเหมือนจะยังไม่พอใจอีกในวันนี้พวกเรายังคิดว่ารัสเซียยังใหญ่ไปเกินไปอยู่ดีนั่นก็เพราะประเทศในยุโรปเองที่แตกเล็กลงไปเองผมหมายถึงไม่ได้ใหญ่แบบเป็นอาณาจักรแต่เป็นรัฐบาลขนาด 60-80 ล้านคนสรุปคือหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายปัจจุบันเราเหลือประชากร ประมาณ 146 ล้านคนแต่มันยังดูเยอะเกินไปสำหรับพวกเขาสำหรับผมนี่เป็นสาเหตุเดียวที่ผมหาได้ว่าทำไมทางตะวันตกจึงคอยกดดันประเทศรัสเซียอยู่ตลอดช่วงยุคปี 90 ประเทศรัสเซียเราพยายามสร้างความสัมพันธ์กับทางตะวันตกและประเทศอเมริกาอย่างเป็นปกติผมเคยพูดไปแล้วแล้วก็พูดอีกครั้งแล้วก็รบกวนนำไปให้ผู้ชมในประเทศของคุณได้ฟังด้วยผมลืมไปแล้วว่าคุณมาจากสำนักไหนแต่เอาเถอะสิ่งที่ผมจะพูดคือพวกคุณรู้ไหมประเทศเราเปิดให้ตัวแทนจากอเมริกาเข้ามาดูฐานทัพของพวกเรารวมถึงฐานทัพนิวเคลียร์ด้วยพวกตัวแทนเหล่านั้นทำงานที่ฐานทัพต่างๆของเราเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆของเราพวกเขาทำงานทั้งวันทั้งคืนแล้วหลายๆคนก็ทำงานให้รัฐบาลรัสเซียรวมถึงพนักงานที่มาจาก CIA ด้วยพวกคุณยังต้องการมากกว่านี้อีกหรือแล้วทำไมพวกคุณยังไปสนับสนุนผู้ก่อการร้ายในเขตนอร์ทคอเคซัสของพวกเราและก็ยังได้เห็นชัดถึงความพยายามสนับสนุนองค์กรผู้ก่อการร้ายในให้แบ่งแยกดินแดนออกไปจากรัสเซียและผมพูดในฐานะผู้อำนวยการคนเก่าของ FSB นะผมรู้ว่าพวกเขาทำงานต้องทำอย่างแน่นอนและพวกเราก็ทำงานกับทางบ้านด้าน Double Agent สายลับที่ทำงานให้ทั้งสองฝั่ง พวกเขาจะรายงานตลอดว่าทางตะวันตกได้มอบหมายภารกิจไหนมาบ้างแต่พวกเขาก็จะทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรเอาจริงๆพวกคุณควรที่จะปฏิบัติต่อรัสเซียเช่นพันธมิตรแล้วก็สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันสิแต่ไม่เลยในทางกลับกันพวกคุณนั้นพยายามที่จะทำให้พวกเราแตกตัวลงไปอีกแล้วยังขยายนาโต้มาทางเราอีกทางเราก็บอกอย่านะพวกคุณสัญญาไว้แล้วไงว่าจะไม่ขยายมาแล้วพวกคุณก็มาไหนมีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรไหมไม่เห็นมีนี่งั้นเราก็ไม่สนหรอกพวกคุณจะกังวลเรื่องอะไร แล้วพวกคุณก็เล่นมุกนี้มาปีแล้วปีเล่าพอเราหันไปพูดถึงความกังวลของเราพวกคุณก็แค่พูดสั้นๆว่าไม่ <laughs> งั้นก็ไม่ต้องมาพูดหรอกว่าพวกคุณกังวลเรื่องอะไรพวกเราก็จะทำในสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นเหมือนกัน1 2 3 4 5 5 ครั้งนะครับที่นาโต้ขยายมาพวกเขาไม่เข้าใจพวกเราเรื่องอะไรผมไม่รู้เหมือนกันคำถามควรจะเป็นสิ่งที่ผมพูดนั้นมันยากเกินความเข้าใจหรือเปล่ามากกว่าแต่สำหรับผมทุกอย่างมันก็ชัดเจนพวกเราแค่ต้องการความปลอดภัยเท่านั้นเองเมื่อลูกผู้ชายชื่อปูตินแหวะอกพูดหมาหมู่ตะวันตกก็หงายท้องไปเท่านั้นนี่แหละครับนี่เป็นเรื่องราวที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 7 เดือนมีนาคม 2565 เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนและก็หนึ่งในนั้นคือชาติตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็นาโต้ครับ